สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ วันนี้ผมก็จะ พามาทะเลนะครับวันนี้ เปลี่ยนแนวแบบ ฉีกขั้วเลยครับวันนี้ผมก็จะพามางมหอยนะครับกับงมปูนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่เขาสามมุขนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังนี่ครับจะเป็นจุดชมวิวนะครับนี่ ผมก็ได้ย่างลงมาข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็น้ำลงนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ สองคนข้างหลังมันครับกำลังงมอยู่นะครับ บ่าวอิบกับบ่าวศาสตร์นะครับก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมเก็บคลิปดีๆออกมาอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปลองหากันเมืองนะครับว่ามื้อนี้ผมจะมีผลงานให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันบ่นะครับ ไปลุยกันเลยครับผม ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับ พอดีมีหมู่เพิ่นมาก่อนนะครับมันมาหาจับปู ครับจู ที่โขดหินนะครับอันนี้เขาเอิ้นว่าปูใบนะครับ เดี๋ยวผมจับให้เบิ้งนะครับ
น่าจะไปแล้วล่ะเพราะมันไปคุยอยู่ถึงบ้าน
นะครับ โอ้ นี่ครับ ตัวบางไงนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็โอ้ ใน หลายโลแล้วครับนี่ ครับ พอดี พี่น้อง เพื่อนที่เฮ็ดงานที่เดียวกันนะครับ เพื่อนก็เลยมาก่อนนะครับ วันนี้พวกผมก็มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาหอยกันต่อนะครับ นี่ครับเซียนชาติกับเซียนเย็บโซ่แน่โซ่แน่ ในโต๊ะแล้วบ่ โอ้ยลงไปว่าได้ไหม นะครับเริ่มงมไปเรื่อยๆแล้วครับสองเซียน ดีนะเพิ่นเป็นทหารเลียนะครับอดีตทหารเลีย ทั้งสองคนเลยครับ นาวิกนะครับ ทั้งสองคนเลยครับทหารเรือ แต่ว่าบ่าวยันนี่ทหารลาบครับอยู่แต่ในขั้วครับ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปใส่น้ำมูเขาครับ เดี๋ยวมือนี้ครับ ระหว่างทหารลาบกับทหารเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปง้มแล้วครับ
นี่มาหาสัตว์น้ำเข้ม
มื่อนี้เขา หางมหอยครับเพราะว่าหอยมันจะหนีบ่เป็นนะครับ เอาไปหาตกปลาบ่ค่อยได้ครับช่วงนี้ พอดีนะครับได้ของดีครับมาเจอ เหยื่อตกกุ้งนะครับ
ผมนี่เอาไว้มาหันน่ะ
เหยื่อปลอมนะครับ ยอดนะครับ ใส่กระเป๋าอีกก้อน เดี๋ยวมันจะเลือก
ผมนี่พ่อมัน
นะ เดี๋ยวบ่าวยันจะลุยนะครับ
คุณมุ่งหายใจบ่
มันมีแต่หอยเหม็น ว่าหนูตายบ่เนี่ย ตายเลยนี่ เนี่ยครับ เอาให้เบิ้งนะครับ มีหน่วยงามๆนะครับ ใส่ถุงนะครับ ถุงหมานครับถุงหมาน เราอีกว่าบอกสิวะ ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับว่ามันอยู่ในลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ครับให้เบิ่งใกล้ๆครับนี่ นะครับ น้ำลงมันจะอยู่น้ำก้อนหินแบบนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ก้อนหน่อยนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกครับ พามาเบิ่ง นี่นะครับก้อนใหญ่ๆนี่ครับมาเบิ้งเลยครับ หลายอีนี้ครับ นี่นะครับ นี่ครับเต็มเลยครับงานเมิดนะครับนี่ นี่นะครับ หอยแมงภู่นะครับ มีทั้งหอยแมงภู่นะครับหอยนางรมก็มีนะครับนี่ นี่ครับหอยนางรมนี่ครับ หอยเบิ้งนะครับนี่ อันนี้เป็นหอยนางรมนะครับนี่ แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่นะครับเดี๋ยวจะแงะให้เบิ่งครับ แงะออกบ่โอ้ยไปนะ นี่ครับอันนี้ก็แม่นะครับนี่อันนี้หอยนางรมครับ ไม่เบิ่งนะครับ บ่มันขี้หินนะครับนี่หอยนางรมนะครับนี่ นี่ครับหอยอันนี้หอยนางรมนี่มันหลุดออกไปแล้วครับนี่แบบนี้นะครับนี่ อันนี้ตัวมันยังอยู่ก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ครับ สองเสี้ยนครับ ลงไปน้ำเลิกนะครับเนี่ยลงไปน้ำเลิกมันจะ ได้ตัวใหญ่นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะไปเสาะหอยนางรมนะครับไม่เบิ่งนะครับอยู่ก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ยนะครับ คนยุนี่ไม่ลงเลยนะ
มึงคุมไปแล้วมึงคุมไปแล้ว
นี่แหละครับ มาแล้วครับสองตัว
อ้าวแล้วลงฝากเมียไงยาย
ทำคลิปอยู่
เนี่ยตัวใหญ่
เดี๋ยวกินให้เบิ้งครับ
เนี่ยสองตัวเนี้ยมาเลยเลย
สดสดครับสดสด แซ่บครับ ครับ หอยนางรมสดสดครับ จากทะเลนะครับ
เออ
เนี่ยขึ้นมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเบิ้งครับ
ดูเลยดูเลย ตัวเลย
แซ่บดีครับ เข้มๆหวานๆนะครับ เพราะว่าเขาว่าได้ล้างน้ำนะครับ มาจากสดๆมีน้ำเข้มน้ำทะเลนะครับ นี่ครับ แซ่บแซ่บ สุดยอดดีครับ มื่อนี้เปลี่ยนสายมาลงทะเลนะครับจากสายตกปลานะครับ สุดยอดดีๆมื่อนี้เดี๋ยวเราไปงมหอยกันต่ออีกครับผม
อ้าวสุดยอดอีกตัว
นี่ครับ พอดีไอ้ไส้มัน เอามาให้นะครับ อู้ แกกินอยู่นี่ก็อิ่มครับไม่ต้องไปใส่ครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ กับไอ้ไส้เพิ่นนี่ครับ สุดยอดเดี๋ยวเราไปงมหอยกันต่อครับ นะครับสองเซียนเพิ่น นะครับแต่ไหนบ่เซียนเฮ็ด โยกไปเบิ่งเนี่ย เต็มถุงปุ๋ยครับมีแต่น้ำ <laughs> ยกว่าคืนย้อนว่ามีแต่น้ำเลย เหมือนครับ เซียนชาติเนี่ย ยกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสิพามา เบิ่งหอยนางรมอีกนะครับว่ามันหลายว่าหลายนะครับ เดี๋ยวพามากินได้แล้วครับ มันพามาเบิ่งนะครับ ครับ ลักษณะหอยนางรมนะครับ แม่นเบิดนะครับนี่ก็แม่นนะครับ อันนี้มัน ตายแล้วนะครับอันนี้ก็แม่นนะครับนี่ นะครับนี่ก็แม่นนะครับ อันนี้ก็แม่น หลายแห้งนะครับนี่ แม่นเบิดเลยครับนี่ นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น เดี๋ยวผมจะซอยเบิ้งนะครับนี่ ครับปึ๊บ นี่นะครับ สดสดครับสดสดเบิ้งเลยครับ สดแห้งนะครับ ไอ้กว้างครับ ค่อยๆเซาะเซาะเซาะก่อน เนื้อมันจะได้รุดออกมานะครับ นี่ครับ หวานๆแซ่บๆครับสดๆจากทะเลครับผม แซ่บๆเราจะเซาะให้บางอีกนะครับนี่ เดี๋ยวหามุมก่อน นี่นะครับ นี่กระแมนนะครับนี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่กระแมนนี่กระแมนนะครับ เห็นกันมอนอนะครับ นี่แมนเมื่อได้ครับนี่ อันนี้ตัวอันตรายนะครับนี่ นี่ครับระวังให้ดีๆนะครับนี่แต่ว่ามันตายแล้วครับหอยเม่นนะครับ ปากมือนี่หักค่านะครับอันตรายแห้งครับ เดี๋ยวจะเซาะให้เบิ่งครับตัวนี้ ปึ๊บ นี่ครับ จะออกมาได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ เบิ่งครับ สดๆจากก้อนหินจากทะเลนะครับดิ เขาสามมุขครับ เดี๋ยวจะ เปลือกหอยนะครับเก็บออกกัน เดี๋ยวเอาไปเบิ่งแบบสวยๆนะครับ นี่นะครับ หอยนางรมนะครับ ตัวงามๆสวยๆเลยครับเนี่ย กินแบบสดๆเลยครับ หวานครับ ขาเต้ นี่ก็แม่นนะครับ อันนี้ขาเต้ผักกระถินครับ ขาเต้ยอดผักกระถินครับกับน้ำจิ้มนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมงัดออกให้เบิ้งนะครับ นี่ครับ อันนี้สดๆนะครับนี่ เบิ้งเลยครับ เบิ้งเลยครับนี่ เดี๋ยวเอาออกมาให้เบิ้งครับ นี่ครับ เจาะเนื้อ แบบนี้ได้ครับ ออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ สดๆจากทะเล กินเลยครับ หวานครับ นี่ครับแม่นเมื่อได้ครับนี่ นี่ก็แม่นนะครับนี่ นี่ก็แม่นครับนี่ แกะให้เบิ่งนะครับนี่ นี่ก็แม่นครับ นั่น เห็นไหมครับ นี่ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ สดๆครับนี่ แค่กินแบบสดๆเลยครับนี่ เอาปากเลยครับ นี่ก็แม่นนะครับ อย่างเงี้ยให้เบิ่งครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับเดี๋ยวแงะให้เบิ่งครับ แงะให้เบิ่งสดๆนี่นะครับออกมาแล้วครับ นี่ครับโอ้ย สดเลยครับนี่ ตอนนี้น้ำทะเลก็เริ่มขึ้นแล้วครับ อีกจักหน่อยพวกเขาก็จะได้กลับกันแล้วครับ นี่ครับข้างหลังนี่คือเขาสามมุขนะครับ ตรง นี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปเลยนะครับ ยาวไปทางนี้ก็จะเป็นบางแสนนะครับนี่ ครับ ไปทางนี้ก็จะเป็นอ่างศิลานะครับข้างหลังผมนี่นะครับ เบิ่งเลยครับ ข้างหลังก็จะเป็นอ่างศิลานะครับ เดี๋ยวเวลามาหาหอยนะครับขอความระวังนะครับเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งนะครับพอดีไปเจอนะครับ หอยเม่นนะครับนี่ นะครับเขาเอิ่นว่าหอยเม่น เอาให้เบิ่งครับ นี่นะครับ อันตรายนะครับ หามือเข้าไปถือกเดี๋ยวมันจะหักเลยครับหนามมันอ่อนแห้งนะครับนี่ครับ หนามมัน หักได้นะครับหนามอ่อนแห้ง ถ้าปักเขาในเนื้อเขาแล้วมันจะหักค่าไปเลยนะครับ อันตรายนะครับเวลามางมหอย มาหาปูนะครับ ขอควรระวังนะครับ ต้องใส่ถุงมือเอาน้ำนะครับนี่อันตรายแห้งครับ ถือเข้าไปดับปวดนะครับนี่ ไม่ใช่ย่อยๆนะครับนี่ ถึงได้กินยาเลยล่ะครับ เขาจะบยุ่งกับมันครับเราว่างไว้หมองเกานะครับ เรามาหาหอยกันต้อยครับ เอาแค่ก้อนเดียวนี่ก็ได้หลายแล้วครับ นี่ครับผลงานของผมนะครับ ไป หลายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะหากันอีกนะครับ ดูกันต่ออีกครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมหาอยู่นี่นะครับ นี่ครับ ลงเลยครับ แมนเบิดเลยครับนี่ หลายแห้งนะครับนี่ ลงครับ เต็มเลยครับ นี่ครับ เต็มเลยล่ะครับ เขาก็เลือกเอาครับหาเอาเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆนะครับมันมีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ปนกันไปนะครับ นี่ก็เป็นหอย นางรมนะครับผมในแง่กินนะครับ โอ้ น้ำทะเลมากนะครับ นี่ครับหอยนางรม ผมในแง่กินไปแล้วครับนี่ ก็แมนนะครับนี่ นี่ก็แมน นี่ก็แมนครับผมแงะกินนะครับ ครับเดี๋ยวผมมาหาต่ออีกนะครับนี่ เต็มเลยครับ ครับ น้ำเริ่มขึ้นนะครับบ่าวยิบ นะครับบ่าวซาดคุณครับ ทหารเรือนะครับทหารเรือเก่า นอย่อนะครับนอย่อ ทหารลาบก็ที่หากินน้ำขี้หินนี่นะครับนี่ของน้ำเตื้นๆนี่ ทหารลาบทหารก้อยไปนำเรื่องของเขามาได้ครับบ่ได้ฝึกมานะครับ สำหรับทหารลาบ เดี๋ยวมาหากันอีกนะครับหาต่อกันอีก วิวงามแห้งนะครับนี่ ทางด้านข้าง คุณครับ เขาสามมุขครับ จุดชมวิวนะครับนี่จุดชมวิวเขาสามมุขนะครับนี่ ครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งครับ ลักษณะของหอยนางรมนะครับนี่ครับ ต้องเบิ้งให้เป็นนะครับนี่ มันจะติดอยู่น้ำโขดหินนะครับ แน่มึงก็ยังก้อนขี้หินนี่ครับนี่ สังเกตนะครับนี่ จะเป็นรูปหอยนะครับนี่ นี่ครับ นี่หอยนางรมนะครับ ผมจะเจาะให้เบิ้งนะครับ ออกแล้ว นี่ครับน้ำไหลออกมานะครับ เบิ้งนะครับ เนี่ยออกมานะครับสดๆครับ สดๆอย่างเงี้ยให้เบิ้งครับ นี่ครับ นี่ครับ สดๆเลยครับนี่ สดคักอีนี้ครับ เราก็เจาะอังกฤษนะครับนี่ นี่ครับ แค่นี้ก็หลุดออกแล้วครับนี่โอ้ย นี่ครับ สดๆกินแบบสดๆนี่แหละครับ ยอดครับ แซ่บอีหลีครับนี่แบบนี้ นะครับเซียนชาติ ตอนนี้ เซียนชาติกำลัง หางมปูนะครับ โชว์ผลงานเนี่ย
หาปูหาปู
โชว์ผลงานเนี่ย
ไม่ถูก
<laughs> วิธีการหาปูนะครับจะเอามือ ล้วงเข้าไปใต้ก้อนหินนะครับเพราะว่า เซียนชาติเพิ่นถนัดอยู่แล้วครับการล้วงนี่ครับ
เรื่องจบนี้
เรื่องจกนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เซียนชาติที่เพิ่นถนัดนะครับ เอามาโซ่เนี่ยเต็กโตเนี่ยไม่ยอ ครับเดี๋ยวเซียนชาติหายเบิ้งนะครับ ต้องใส่ถุงมือนะครับ ต้องมีเทคนิคในการจกนะครับ จกเข้าไปมั่วๆเลือดออกนะครับ เจอปูนะครับหนีบเอานี่
เลือดซึมเลยล่ะเลือดซึมเลยล่ะ แล้วก็ถือทางในเลือดซึม
น้ำตาย่อยนะครับจกเข้าไปนี่มันลอยอยู่แล้วนะครับมันจะหนีบกลับเลยล่ะ เลือดซึมเลยล่ะครับ
ต้องยิงข้าง
เซียนชาติว่าฟังทั้งนี้บ่มีนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเซียนชาติกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของ เซียนเอียบกันก่อนนะครับ ครับโอ้ มาเป็นเครื่องถุงปุ๋ยนะครับนี่ ครับผลงานของเซียนเอียบนะครับ เครื่องถุงปุ๋ยนะครับนี่ คุณครับ เจ้าของมันยังไม่ได้ขึ้นอยู่ ไหนของเจ้า ค้างไว้ใส่โอ้นี่ นี่ครับ ผลงานของเซียนชาตินะครับ
ปู
โอ้
จะปู
เซียนชาติได้ปูหลายตัวนะครับนี่
10 กว่าละ
10 กว่าตัวนะครับปูนี่ ปูยังแน่นี่
ฮะ
ปูยังก็เอิ้นปูยัง
ไหน
เอิ้นปูยังอ่ะนี่
ปูกล้าม ปูกล้ามนี่อันนี้ปูไอ้นั่นแม่ปูที่เขาใจดอง
ปูมาป่ะ
ปูกล้าม อันนี้ปูม่านี่ อันนี้ปูกล้าม
นี่ทั้งปูมา
กล้ามหักเบิด
นี่ครับ
นี่แผลมันสลัดกล้ามเลย
เดี๋ยวกลับไปบ้านนะครับไปเบิ้งอีกเท่านึงนะครับ ครับเซียนเอียบมาแล้ว ไหนโทษเนี่ย ไหน ได้ยังมาเจ้า
หอยแมงภู่
ยอดเลยครับ บ่าวอีบก็ตีเต็มถุงปุ๋ยแล้วครับ ได้ถุงปุ๋ยหนึ่งแล้วครับ บ่าวอีบก็ได้
หาเรื่องเนี่ย
นะครับ เสี้ยนปูครับ เสี้ยนจกนะครับเสี้ยนชาติเนี่ย แม่นมาแล้วครับมาแล้ว
นักชก
มาแล้วครับปูมาแล้วนี่ครับมีผลงานแล้ว เดี๋ยวให้เบิ้งครับ ปูยังครับเสี้ยนชาติ
ปูกล้ามปูกล้าม
เอาให้เบิ้งชัดๆเนี่ย เอาแล้ว
ปูกล้ามครับปูกล้าม
ปูกล้ามเพิ่นนั่นเขาเอิ้นว่าปูกล้ามนะครับ
แต่ตัวน้อยไส้น้อยปกติมันยังไงก็นี่
นี่ ยังถือว่าใส่หน่อยนะครับนี่
ไส้น้อย
เดี๋ยว
ไส้เบบี้เบบี้
กลับไปบ้านเดี๋ยวให้เบิ้งตัวใหญ่อีกนะครับนี่
เป็นจกเก่ง
เซียนชาติเนี่ยเอาแล้วครับ เอาแล้ว จะเอาเข่าถุงนะครับเบิ้งนะครับเอาขึ้นให้เบิ้งนะ
เยอะ
<laughs> โอ้กากๆเลยครับ ต้องเอาเทคนิคเซียนชาติบอกว่าต้องเอาจุ่มน้ำนะครับ นะครับเมื่อกี้มันงับนะครับงับมันสิบ่ปล่อยได้นะครับนี่ ปล่อยแล้วบ่
ว้า ไว้ละขานึงเนี่ยขานึง
มันงับแล้วมันสิบ่ปล่อยนะครับนี่ เอาจุ่มน้ำไหมครับ จุ่มน้ำไม่โดนๆนะครับปล่อยแล้วครับถ้ามันหูสึกว่ามันปลอดภัยมันจะปล่อยนะครับ นะครับผลงานเซียนชาติ
ต้องถุงมือหนา
นาใส่ถุงมือนะครับห้องกากๆอยู่ครับเบิ่งหันเนี่ย เอาพอใส่ถุงมือเนี่ย เหนียวหยอดนะครับเซียนชาติบอก
มือนี่แตกมือแตกเลย
เอาพอใส่ถุงมือนี่มือแตกแน่นอนนะครับเซียนชาติบอก เหมือนกันถึงกับน้ำตาย่อยนะ
ปลาก็ได้ครับ
นั่นโอ้ย
ปลาก็ได้ครับ
หมานี่ดีครับเซียนชาติ นี่นะครับ ปลาอย่างว่านี่ โน่นขึ้นมานะครับ โอ้โหว่าปลาอย่างครับ เซียนชาติ ได้ขึ้นมานะครับ โน่นขึ้นมาเบิ้งซื้อครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยมันไปนะครับ นี่ครับ ตัวหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวเบบีเบบีน่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยมันนะครับ ตัวหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกับเซียนชาติอีกนะครับ สมกับเป็น ลูกราชนาวีนะครับ ทหารเรียกเก่านะครับ ครับทีมงานของผมก็ ได้เดินทางกลับแล้วครับ นะครับเส้นเรียบก็จนได้แบกนะครับ มีแต่ภูมันหมานนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับสรุปผลงานนะครับในมือนี้นะครับ เบิ่งนะครับ เต็มกระมังเลยเหรอครับ ผมได้มานี่ ประมาณ เกือบครึ่งหนึ่งของถุงปุ๋ยนะครับอันนี้ก็จะเป็น หอยนางรมนะครับสดๆเลยครับนี่ แกะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ นี่ครับเป็นหอยแมงภู่นะครับ ตัวก็ จะประมาณนี้แหละครับนี่ ตัวประมาณ2 นิ้วครับนี่ครับ ผมเทียบไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับ ได้มากก็ได้หลายอยู่ครับ นี่ครับเต็มกระมังนะครับ ตัวนี้หนึ่งแล้วนะครับ ตัวที่ ยังต้มยังหนึ่งอยู่นะครับนี่ ได้หลายครับนะครับ อันนี้ก็เต็มหม้อนะครับ อันนี้ก็เต็มหม้ออยู่ อันนี้สุกแล้วนะครับ ครับ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องบ่าวยันพามวลพาเลาะนะครับ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับที่รับชมมาตั้งแต่เริ่มแรกครับสวัสดีครับผม